น้องวันใหม่ยิ่งโตยิ่งสวยเฮียบอยเกิดอาการหวงถึงขั้นลั่นแคปชั่นนี้ โตเป็นสาวแล้วสำหรับน้องวันใหม่น้องสาวคนเล็กของครอบครัวฉัตรบริรักษ์ครอบครัวสุดอบอุ่นของพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์หน่องธนาและพัฒน์ล่าสุดในอินสตาแกรมของพี่คนโตของบ้านบอยปกรณ์ได้ออกมาโพสต์ภาพของน้องวันใหม่ที่สวมใส่ชุดไทยสีฟ้าและมีนกเกาะอยู่บนหัวพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่าถ้าฉันเป็นนกฉันจะจิกหัวเธอปักปักแฮชแท็กเป็นสาวแล้วแต่ยังไม่ให้มีแฟนจ้าดูจากแคปชั่นก็รู้เลยว่าเฮียบอยห่วงน้องสาวมากหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิเช่นยิ่งโตยิ่งสวยแต่หนุ่มๆคงเข้ามายากเพราะด่านอรหันต์ของสามเฮียโหดมากน้องโตขนาดนี้แล้วหรอเนี่ยเห็นตั้งแต่ยังเป็นเบบีเลยโมยน่ารักที่สุดอยากหอมแก้มน้องน่ารักเป็นต้น